สวัสดีครับ เด็กนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูนะครับ จะให้เด็กๆนะครับได้รู้เกี่ยวกับการแสดงพื้นเมืองต่างๆของประเทศไทยนะครับ การแสดงพื้นเมืองก็คือการแสดงนะครับที่อยู่ในแต่ละท้องถิ่นเขาบอกว่าเป็นการแสดงพื้นเมืองที่เป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นนะครับ ที่มีความแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งสามารถนะครับแบ่งออกเป็นสี่ภาคได้ดังนี้นะครับอันนี้คุณครูก็จะทบทวนเพิ่มเติมให้กับเด็กๆไปด้วยนะครับ ว่าการแสดงพื้นเมืองแต่ละภาคในประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายกันออกไปนะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะขึ้นอยู่กับ วิถีชีวิต การดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพของคนที่อยู่ในแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ภาคใต้ก็ไปอย่างหนึ่งภาคอีสานก็ไปอย่างหนึ่งภาคเหนือก็ไปอย่างหนึ่ง ภาคกลางก็ไปอย่างหนึ่งนะครับแต่ละภาคจะมีลักษณะและ ความแตกต่างกันไปนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับเด็กๆมีความแตกต่างกันออกไปนะครับเขาบอกว่าการแสดงพื้นเมืองก็คือการแสดงที่อยู่ในแต่ละท้องถิ่นนะครับ แบ่งออกเป็นสี่ภาคครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ แต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมประเพณีการดำเนินชีวิตของคนที่อยู่ในแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะครับมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างการแสดง ทางภาคเหนือก่อน ในภาพนะครับ การแสดงของทางภาคเหนือนะครับ ก็บอกว่าจะเป็นการแสดงนะครับ ที่มีความอ่อนช้อยนะครับที่มีความอ่อนช้อยอ่อนหวานนิ่มนวล มีความสวยงามนะครับ เพราะว่าผู้คนในภาคเหนือเนี่ยเป็นคนพูดจาอ่อนหวานนิ่มนวลอ่อนหวานวัฒนธรรมและประเพณีของภาคนั้นจะมี ความนิ่มนวลอากาศก็เย็นคนประกอบอาชีพคนมีการพูดจาไพเราะมีความ พูดจาแบบไพเราะนะครับทำให้ดนตรีหรือว่าการฟ้อนของทางภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มนวลอ่อนหวานนุ่มนวลนะครับ เช่นการฟ้อนสาวไหมก็จะเกี่ยวกับอาชีพ ทำไหมผ้าไหมผ้าไหมหรือว่าเก็บไหมนะครับตัวไหมนะครับ ฟ้อนเล็บอ๋อเนี่ยเวลาฟ้อนเล็บเนี่ยจะใส่เล็บที่มีลักษณะยาวๆนะครับฟ้อนเล็บนะครับ ลักษณะยาวๆ ไปครับ ภาคกลาง การแสดงของภาคกลางนะครับก็ว่าภาคกลางเนี่ยจะมีการแสดงนาฏศิลป์หรือว่าการแสดงพื้นเมืองค่อนข้างที่จะยาก ค่อนข้างที่จะมากนะครับ โดยส่วนมากนะครับทางภาคกลาง จะเน้นความสนุกสนานนะครับ และบางครั้งก็จะเป็นการถ่ายทอด วิถีชีวิตของคนที่อยู่ในภาคกลาง เช่นรำเถิดเทิง หรือว่ารำกลองยาว ดังในภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ เป็นภาพรำเถิดเทิง หรือว่ารำกลองยาว เช่น ลิเก ลิเกนี่จะแต่งตัวชุดสวยๆงามๆมีขนนก เด็กคิดว่าเด็กทุกคนคงจะรู้จักลิเกกันแน่นอนนะครับ ต่อไปลำตัด ลำตัดนี่ก็เป็นการแสดงร้องเพลงโต้ตอบไปมา แล้วก็มีรำไปมา เป็นการร้องโต้ตอบระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ รำกลองยาวนะครับ ไปครับเด็กๆ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะเป็นการแสดงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภาคอีสานนะครับ ก็บอกว่า นะครับภาคนี้นะครับ จะเน้นดนตรีที่มีความสนุกสนาน เช่นเซิงโปงลาง เซิงสวิง หรือว่าหมอลำต่างๆนะครับ ภาคนี้ดนตรีสนุกสนุกสนานมาก ดึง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  อ่าเน้นการเต้นอ่าเป็นส่วนใหญ่เน้นความสนุกสนานนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับภาคใต้นะครับ ภาคสุดท้ายนะครับ สำหรับภาคใต้ก็จะเป็นการแสดงที่มาจากวัฒนธรรมไทยพุทธและไทยพุทธมุสลิมเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะภาคใต้คนมุสลิมค่อนข้างเยอะนะครับ บอกว่าการแสดงของภาคใต้มีวัฒนธรรมมาจากคนไทยพุทธและไทยพุทธมุสลิม เป็นการแสดงที่มีลักษณะอ่อนช้อยเช่นโนราหรือว่ามโนรานะครับ เด็กๆคงจะรู้จักนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องสวยงามมาก และก็ การแสดงที่มีจังหวะสนุกสนานคึกคักเช่นลิเกฮูลู ระบำตารีกีปัตหรือระบำพัดในภาพนะครับ ระบำตารีกีปัตเนี่ยก็จะมีการใช้ร่อมเป็นอุปกรณ์นะครับเด็กๆ ต่อไปนะครับคำถามในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนทำนะครับ ให้วาดภาพการแสดงพื้นเมืองมาหนึ่งภาค เอาภาคไหนก็ได้มาหนึ่งภาค ทำลงในสมุดวิชาดนตรีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ